วันนี้สามี ซ่อมเครื่องปั่นไฟค่ะทุกคน แกจะเปลี่ยนที่เติมน้ำมันค่ะทุกคน ก็ทำเองนะคะ อุปกรณ์ในการซ่อม พาทุกคนมาดูห้องเก็บของค่ะทุกคน มีทุกอย่างให้เลือกใช้นะคะ นี่แผนกน้ำมัน อุปกรณ์ ครบ คุณอยากได้อะไรมีหมดค่ะ แบตเตอรี่ อันนี้ใบพัดเรือนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นที่เก็บของ แกชอบซื้อตุนไว้ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นมุมชาร์จแบตเตอรี่นะคะ ชาร์จแบตเตอรี่ นี่ก็จะเป็นเครื่องขัดค่ะ ขัดสนิม เครื่องมือซื้อมากองกองกองไว้เยอะแยะมีทุกห้อง ห้องเก็บของมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม มีสี่ห้องนะคะทุกคน ห้าห้อง ห้องเก็บอุปกรณ์ค่ะ นี่ก็จะเป็นมอเตอร์เรือนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นส่วนที่เก็บเน็ตค่ะ ถังเก็บ มีเครื่องออกกำลังกายด้วยนะคะ เห็นไหมคะทุกคน แกซื้อมาแต่แกไม่ทำ อันนี้ก็เป็นขาตั้ง เวลาเราทาสีทาอะไรเงี้ย แกเพิ่งซื้อมาใหม่ค่ะทุกคน ยังไม่ได้ประกอบ พามาดูอันนี้ห้องเก็บของข้างหลังนะคะ ก็จะมีมอเตอร์ไซค์ค่ะ สองคัน มีไว้แต่ไม่เคยขับค่ะทุกคน แต่ว่าแกจะชาร์จแบตเอาไว้นะคะทุกคน ชาร์จแบตอะไรพ่วงหมด เป็นรถตัดหญ้าแล้วก็เป็นโฟร์วีลข้างหลัง อันนี้เป็นห้องเก็บของอีกห้องนึงนะคะ อันนี้มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ค่ะทุกคน คันใหญ่สามารถไปเที่ยวค้างอ้างแรมก็ได้ค่ะทุกคน เข้าแคมป์สมัยแกวัยรุ่น แกขับ คันใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์วิบากนะคะทุกคน ข้างหลังตรงนั้นก็จะเป็นประตูห้องเก็บของอีกห้องหนึ่งค่ะ อันนี้คือข้างหลังบ้านนะคะทุกคน เห็นไหม อันนี้คือห้องใหญ่ค่ะทุกคน ห้องเก็บของใหญ่ มีทุกอย่างอุปกรณ์ก่อสร้าง ครบครันนะคะทุกคน เคยพาเข้ามาดูแล้วค่ะ อันนี้แกก็เป็นถังที่ใส่เน็ตเอาไว้นะคะทุกคน มีทั่ว บรรยากาศยามเช้า เดี๋ยวเก็บขยะก่อน ปลิว เป็นถุงพลาสติก อันนี้เป็นข้างบ้านนะคะทุกคน นี่คือห้องเก็บของใหญ่ เป็นข้างบ้านค่ะ นี่ก็เป็นด้านหน้าค่ะทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า